ข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้าสดุดีบทที่ 117 ผู้ที่คนทั้งโลกสรรเสริญ ในพระธรรมของพระเจ้า บทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทาง เอเมน ขอบคุณพระเจ้า เดี๋ยวเราจะมาอ่านพระธรรมสดุดีอีกบทหนึ่งนะครับเป็นบทที่ ใช้ในการเฉลิมฉลองเทศกาลปัสกาของชนชาติอิสราเอล นะครับ เป็นบทที่ ไม่ปรากฏ ผู้ บันทึกผู้ประพันธ์นะครับ เราจะอ่านด้วยกันนะครับ บทนี้เป็นบทสดุดีที่สั้นที่สุด ข้อที่1นะครับ ประชาชาติทั้งสิ้นเอ๋ยจงสรรเสริญพระยาเวห์เถิด ชนชาติทั้งปวงเอ๋ยจงยกย่องพระองค์เถิด เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อพวกเรานั้นใหญ่ยิ่งนัก และความซื่อสัตย์ของพระยาเวห์ดำรงเป็นนิจสรรเสริญพระยาเวห์ สองข้อ พระธรรมของพระเจ้าบทนี้มีเพียงแค่สองข้อนะครับ เป็นพระธรรมที่สั้นที่สุด จริงๆพี่น้องครับเมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าแล้วสิ่งที่เราจะเอามาคิดเอามา ตั้งคำถามใคร่ครวญก็คือว่าพระธรรมของพระเจ้ากำลังเปิดเผยอะไรกับเรา เปิดเผยความบาปให้เราเห็นไหม ความบาปก็จะเป็น บาปที่ เราอาจจะไม่รู้และพออ่านพระธรรมของพระเจ้าโอ้นี่คือบาปพระเจ้าก็เปิดเผยบาปให้เราได้รู้ว่านี่คือสิ่งที่เราทำไม่ถูกต้อง หรือบาปที่เรายังไม่เคยทำไม่ได้เป็นบาปที่อยู่ในชีวิตของเราแต่เป็นบาปที่เราต้องระมัดระวัง สอง ก็คือ เรื่องของพระสัญญามีไหมพระสัญญาของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสัญญาในพระธรรมของพระองค์ว่า พระองค์จะ ประทานอะไรให้กับเราเมื่อเราเชื่อฟัง สามคือท่าที มุมมอง นะครับว่า พระเจ้าให้ข้อมูลใหม่เพื่อที่จะเปลี่ยนท่าทีมุมมองใหม่ไหม นะครับ 4นั่นก็คือ คำสั่งให้ทำ คำสั่งห้ามทำมีหรือเปล่านะถ้า เป็นคำสั่งให้ทำจงทำจงอย่างนั้นอย่างนี้ก็เราก็ทำตาม ถ้าคำสั่งห้ามไม่ให้ทำเราก็ไม่ทำ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือตัวอย่างมีหรือเปล่า ในพระคัมภีร์ที่เราอ่านเนี่ยเห็นตัวอย่างไหมตัวอย่างที่ดี ทำตาม ตัวอย่างที่ไม่ดี ก็ให้เป็นอุทาหรณ์เป็นบทเรียน ไม่ทำตาม โอเคไหมครับนี่ก็คือการอ่านพระคัมภีร์ทุกๆวันที่เราคิดใคร่ครวญและในพระคัมภีร์ตอนนี้เมื่อเราอ่านเนี่ย เป็นอะไรที่ทำให้เรามีมุมมองความคิดในเรื่องของ การที่ จะนมัสการสรรเสริญพระเจ้าผู้ที่คนทั้งโลกสรรเสริญผมตั้งชื่อแบบนี้เลยนะครับประชาชาติทั้งสิ้นเอ๋ยจงสรรเสริญพระยาเวห์เถิดชนชาติทั้งปวงเอ๋ยจงยกย่องพระองค์เถิด พี่น้องครับ เป็นคำสั่งที่ สั่งให้คนทั้งโลก ประชาชาติทั้งสิ้นทั้งปวง สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระยาเวห์ พี่น้องในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้ตอนที่บันทึกลงไป คนที่บันทึกก็คงอาจจะ ไม่รู้ว่าพระเจ้ากำลังสื่ออะไรมากมายเนาะในช่วงเวลานั้นนะครับก็จะเป็นอะไรที่ ชนชาติอิสราเอลอยากให้คนรอบข้างคนอื่นเนี่ยนมัสการและสรรเสริญพระองค์แล้วมันจะเป็นจริงได้อย่างไร จะให้คนทั้งโลกเนี่ยมานมัสการสรรเสริญพระเจ้าได้อย่างไร จะให้คนที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้ามาสรรเสริญพระเจ้าได้อย่างไรยังไม่ได้รู้จักกับพระองค์ถูกไหมครับ เขาก็ไม่สามารถที่จะสรรเสริญพระเจ้าได้เขาก็ไม่สามารถ